ทุกคนนะคะวันนี้นะคะมารับรถนะคะของ เอ่อทีมงานของกูสนอนะคะ เทียนนนดานะคะ ซึ่งเอ่อชื่ออะไรนะ คุณธนกิจของเรานะคะ โอ้โห มันต้องขนาดนี้เลยนะฝนตกกันนะคะจะถ่ายคลิปสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รับรถนะคะ
ขึ้นมานั่งเลยเดี๋ยว
นี่เลยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ว้าว <laughs> คุณแม่อวยพรหน่อยไหมคะ แม่ลุงของเรา
มากเลยวันนี้มารับน้องกลับบ้านครับ
โอเค
รับน้องโบมากกลับบ้าน
เย้
เงินลากบ้านมา ให้กับครอบครัวครับขอบคุณขอบคุณท่านประธานที่มอบแต่สิ่งดีๆให้นะครับ
ไปลากเงินล้านเยอะๆนะจ๊ะ
ร้านขอให้ขับขี่ปลอดภัย
ขับขี่ปลอดภัยแล้วก็คลอดลูกเยอะ
ใครรักใครชอบมีแต่
เออ
ถามคนไทยนะคะ
ๆ เออ
ปลอดภัย
ผู้โชคดี
ค่ะเจอแต่คนรักคนไทยค่ะ
ขอบคุณค่ะบอสนะคะ โอ้เจ้าของรถมามอบรถนะคะ น่ารักมากๆ วี ไอ Auto ของเรานะคะเนี่ย นี่เลยค่ะ สีขาวค่ะ สีขาวโอ้โหสวยจังเลย เห็นไหมคะ ขับเป็นยัง
ขอแสดงความยินดีกับน้องธนกิจภาษาจิโก
อ่า
น้องตะวัน เที่ยงเทศสงฆ์นะครับ วันนี้ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันดีเรื่องงานยามดีนะครับ มาขอให้
มารับลูกชายกลับบ้านนะฮะ
พาลูกชายกลับบ้านรถคันนี้จะไปลากทรัพย์
เงินล้านนะคะ
มากมายมหาศาลคุณซื้อคันไหน คุณก็เป็นเพียงลูกค้า แต่ถ้าคุณขับรถวีออโต้ของเรา
คุณได้เป็นเจ้าของ ว้าวว้าวว้าว
ที่สำคัญครับคนไหนนะครับ สนใจมาจับจองลองขับ test ได้ดู พาลูกค้ามาซื้อเรามีค่าคอมมิชชั่นให้
สองหมื่นว้าวว้าวว้าว
หาที่ไหนได้ครับเนาะมาเจอเจอครูสนอได้ที่พระรามสามหรือฝากช่องทางติดต่อไว้ inbox ทุกช่องทาง
ค่ะ
แล้วเจอกันนะครับ
ค่ะ ค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์นิดนึงว่าเมื่อก่อนจ่ายค่าน้ำมันเท่าไหร่นะคะ
ก่อนในเดือนละสองหมื่นนะครับ
สองหมื่น
ครับ
ถ้าเอาคันนี้ไปเหลือไม่ถึงพันต่อเดือน เพราะว่าจ่ายค่าไฟถูกลง ประหยัดไปเกือบสองหมื่นต่อเดือน ว้าวว้าวว้าวปีนึงหลายแสนแล้วนะเนี่ยโอ้โห อันนี้คุ้มสุดๆเลยเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โหเนี่ยนะต้องดีใจกับครอบครัวของเอ่อคุณธนกิจใช่ไหมคะอ่าตอนนี้เป็นธนกิจแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็ให้ให้รถคันนี้ไปคลอดลูกคลอดหลานให้ได้เยอะเลยนะคะ โอเคโอ้ยวันนี้ใส่ชุดสวยทั้งคู่เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาไปแต่
โอเคนะคะ ใส่ เบรกแล้วนะคะ ใส่ตัวดี
บีบแต่หน่อยเดี๋ยวก่อนนะ
รับปีบแต่ก่อนปีบแต่
แป๊บ
ฟังสัญญาณบอส
อ่าไปเลย เย้